สวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตาม ช่อง sanguan kullawong ผมพ่อใหญ่เปียกนี่แหละครับ เอาพ้อกันวันที่ 23 ตอนเย็นครับ ของวันนะครับของเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ครับ เอาขอขอบคุณบุญขอบคุณ ท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตาม ที่สนับสนุนด้วยดีเสมอมาครับ เอามื้อนี้ครับพ่อใหญ่เปียกสิมาจัดรายการเรื่อง เครื่องรถไถน้อยนี่ครับ เครื่องรถไถน้อยนั่งขับนี่เฮาสิเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง ตอนใดนะครับ เอาคลิปนี้ก็สิมีคำตอบครับ คลิปก่อนๆผมก็เว้าไปแล้วเด้อครับเด้อเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนน้ำมันไฮดรอลิก ผมก็เว้าไปแล้วบาดนี้มาเว้าเรื่องการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของรถไถนะครับตั้งแต่กี้ก็เป็นรถไถแล้วครับนี่รถไถเดินตามพอมาดัดแปลงแล้วก็เป็นรถไถนั่งขับ เครื่องกับเครื่องตัวเก่าล่ะครับ การดูแลรักษาการเก่าล่ะครับก็คือนะครับ ให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับเนี่ยนี่ครับนี่ให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องของคูโบต้าล่ะครับนะของคูโบต้านะเปลี่ยนหลายปานใดเปลี่ยนหนึ่งจะร้อนครับนะครับ1 ปีลงไห้ลงหน้าเปลี่ยนหนึ่งจะร้อนนะครับ ปีละจะร้อนนะบ่แพงหรอกครับ250ถึง290 บาทนี่แหละแล้วแต่ร้านเพิ่นจะขายถือขายแพงนะครับ เป็นหยังก็ต้องเปลี่ยนบานนี่เครื่องรถไถนี่นะครับ มันทำงานหนักเด้ครับนะอยู่ในเฟืองนี่มันสิมีแต่เฟืองก้านสูบเฟืองก้านสูบแล้วก็กระบอกสูบนะครับ มันสิเกิดการเสียดสีมีเศษเหล็กมีฝุ่นละอองต่างๆครับนะอันเฮาบ่เปลี่ยนทุกปีนะครับ อันเฮาบ่เปลี่ยนทุกปี มันก็สิเฮ็ดให้กระบอกสูบเฮานี่ครับ เป็นรอยนะเป็นรอยการติดการสตาร์ทก็ยากครับ แล้วก็เฮ็ดทำให้เกิดควันนะครับ สิ้นเปลืองน้ำมัน แล้วก็อายุการใช้งานของ เครื่องรถไถนี่ก็ บ่โดนครับ นะสรุปแล้วก็คือ การเปลี่ยนเครื่องน้ำมันเครื่องรถไถ เดินตามหรือ รถไถน้อยนั่งขับนี่ครับ ให้เปลี่ยนทุกปี ก่อนลงทำไร่ทำนาครับให้เปลี่ยนทุกปี อันหนึ่งจะร้อน3 ลิตร ราคา250ถึง290 บาทนี่แหละครับ ประโยชน์ก็คือผมบอกให้ฟัง นะครับ คลิปนี้ก็คือสิเป็นประโยชน์นะครับ นะ เมื่อเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเราก็ เสร็จทำความสะอาดนะครับ เครื่องนี่เห็นบ่ครับนี่ สุดยอดเลยครับ เครื่องยนต์ของผม นะครับปานซื้อไหมครับ หลังจากแล้วไฮ่แล้วนาแล้วผมก็ล้างทำความสะอาด เหมือนใหม่ครับ ตั้งแต่เป็นรถไถ เดินตามอยู่กับ13 ปี12 ปี แล้วก็มาเป็นรถไถน้อยนั่งขับอีก3 ปี เหมือนใหม่เลยครับ คิดว่าอันเฮารักษาตาม ที่ทางร้านบอกหรือช่างบอกเฮาก็ได้ของดี ได้ใช้ งานได้โดนคุ้มค่านะครับซุมื้อนี้เครื่องรถไถแพงเลยครับเด้อ นะ แข่ง11แรงจังสิกับประมาณ 35,000 36,000พุ่นครับแต่เครื่องได้ครับนี่ อ้าวคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้แหละครับขอบคุณครับสวัสดีครับ